ตำนานพิธีกวนเกษียรสมุทรกับของวิเศษ สิบสี่ อย่าง กวนเกษียรสมุทรคืออะไร ทำไมต้องกวนเกษียรสมุทร เรื่องนี้เริ่มจากพระอินทร์ถูกฤาษีตนหนึ่ง นามว่าฤาษีทุรวาสสาปไว้ สาเหตุก็เพราะฤาษีทุรวาสได้นำดอกไม้ร้อยมาลัยถวายให้พระอินทร์ ซึ่งมาลัยนั้นมีกลิ่นหอมมาก และกลิ่นหอมนั้นทำให้ช้างเอราวัณมีอาการหงุดหงิด และเกิดอาละวาดเหยียบพวงมาลัยที่ฤาษีทุรวาสถวาย ทำให้ฤาษีโกรธมาก จึงสาปพระอินทร์ โดยให้พระอินทร์และเหล่าเทวดาบริวารมีฤทธิ์อำนาจลดลง เมื่อต่อสู้กับยักษ์และอสูร และด้วยเหตุนี้ พระอินทร์และเหล่าเทวดาทั้งหลายจึงไปขอความช่วยเหลือจากพระศิวะและพระพรหม แต่พระศิวะและพระพรหมไม่สามารถช่วยได้ ด้วยถือว่าพรที่ได้ประทานให้ใครไปแล้วก็ให้ไปเลย ดังนั้นพระอินทร์จึงเหลือที่พึ่งสุดท้าย คือพระนารายณ์หรือพระวิษณุนั่นเอง พระนารายณ์ก็แนะนำให้ไปทำพิธีกวนเกษียรสมุทร เพื่อให้ได้น้ำอมฤตมาดื่ม จะได้มีพลังและไม่มีวันตาย เกษียรสมุทรแปลว่าทะเลน้ำนม เป็นสถานที่พำนักของพระนารายณ์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาพระสุเมรุ โดยชื่อทะเลน้ำนมนี้มาจากลักษณะพื้นน้ำที่เป็นสีเงินยวง ราวกับน้ำนม เพราะได้รับรัศมีแห่งอัญมณีสีเงินยวงจากเขาพระสุเมรุมาทาบทับ แต่บ้างก็เชื่อว่าเป็นทะเลน้ำนมจริงๆตามที่ตั้งชื่อ แต่การจะกวนเกษียรสมุทรได้นั้นจะต้องใช้กำลังพลอย่างมาก จะใช้แค่ฝ่ายเทพก็ไม่เพียงพอ พระอินทร์จึงออกอุบายทำสัญญาสงบศึกกับพวกยักษ์ และชักชวนกันมาทำการกวนเกษียรสมุทร เมื่อได้น้ำอมฤตมาก็แบ่งกันไป เมื่อเริ่มพิธีกวนเกษียรสมุทร ได้เทผสมโอสถสมุนไพร และสิ่งมงคลต่างๆ ลงไปยังใจกลางเกษียรสมุทร ซึ่งใช้แทนอ่างในการปรุงยา ใช้ภูเขามันทรคีรีมาตั้งบนทะเลน้ำนม และให้พญานาคโดยท้าววาสุกรีได้รับตำแหน่งสำคัญ คือเอาตนเองไปพันกับภูเขามันทรคีรี และเหล่านาคบริวารแทนเชือกชัก แต่การกวนต้องใช้ระยะเวลาอย่างยาวนาน ซึ่งจะทำให้เขามันทรคีรีลึกลงจนถึงโลกมนุษย์ ซึ่งโลกอาจจะแตกได้ ร้อนถึงพระนารายณ์จำต้องอวตารลงมาเป็นเต่ายักษ์ กุรมาวตาร เพื่อเอากระดองมารองรับภูเขาเอาไว้ โดยพระอินทร์คิดไว้อยู่แล้วว่าถ้าชักนาคเมื่อไหร่ พญานาคจะต้องเจ็บปวดอย่างมาก และต้องพ่นพิษออกมาแน่ๆ พระอินทร์จึงให้พวกยักษ์อยู่ทางหัวของพญานาค แล้วให้เหล่าเทพอยู่ทางหาง เมื่อเริ่มพิธีเหล่าพญานาคก็พ่นไฟพิษไปโดนยักษ์ ต่างก็ทรมานทั้งยักษ์ทั้งนาค พิธีกรรมนี้ใช้เวลาเป็นพันปีกว่าจะได้น้ำอมฤต เมื่อพิธีกวนเกษียรสมุทรเพื่อกวนน้ำอมฤตเสร็จสิ้นลง จึงบังเกิดสรรพสิ่งวิเศษต่างๆ ผุดออกมาพร้อมน้ำอมฤต ของวิเศษ สิบสี่ อย่างที่ผุดขึ้นมาพร้อมน้ำอมฤตได้แก่ หนึ่ง พิษหลาหละลอยออกมาเป็นอันดับแรก หลาหละเป็นพิษร้ายแรงจากบรรดาพญานาคและพญางูที่ช่วยกันทำเป็นเชือกใช้ดึงในพิธีกวนเกษียรสมุทรซึ่งหากพิษตกลงมายังโลกมนุษย์จะบังเกิดเป็นเพลิงกรดเผาไหม้โลกให้เป็นจุน พระศิวะมหาเทพทรงทราบด้วยทิพยญาณว่าพิษร้ายนี้ไม่มีใครจะกำจัดลงได้เว้นแต่พระองค์เองดังนั้นจึงทรงดื่มพิษนั่นเองฝ่ายพระแม่ปราวตีเห็นพระสวามีกลืนพิษร้ายจึงได้กดพระศอพระศิวะไว้เพื่อไม่ให้พิษไหลลงสู่พระอุทรพิษร้ายนั้นมีผลให้พระศอหรือคอของพระศิวะเป็นสีดำพระองค์จึงมีอีกพระนามหนึ่งว่านิลกันหรือผู้มีคอสีนิลนับแต่นั้นเป็นต้นมาและสีดำได้กลายเป็นสีของความรักอันบริสุทธิ์ของชาวฮินดู สอง จันทรา ดวงจันทร์โดยทั้งฝ่ายเทวดาและอสูรต่างพร้อมใจกันถวายให้พระศิวะมหาเทพเพื่อตอบแทนที่พระองค์นั้นทรงเสียสละดื่มกินพิษฮาลาละพระองค์จึงนำมาทำปิ่นประดับพระเกศา สาม เพชรเกาสุภตะ เป็นเพชรล้ำค่าในสามโลกต่อมาพระนารายณ์ได้นำไปประดับพระอุระ สี่ พระศรีลักษมีในดอกบัว ดอกบัวที่พระศรีลักษมีประทับอยู่ภายในดอกบัว เมื่อเสด็จออกมาจากดอกบัวก็ตรงไปเข้าเฝ้าพระนารายณ์เพื่อถวายองค์เป็นพระมเหสี ห้า วารุณี เทพีแห่งสุรา ต่อมาได้เป็นชายาของพระพิรุณ หก ช้างไอราวัตหรือช้างเอราวัณซึ่งเป็นช้างเผือกสามเสียนเป็นเทพพาหนะของพระอินทร์ เจ็ด ม้าอุจฉัยสรบ ม้าเจ็ดเสียนพระอาทิตย์รับไปเป็นม้าทรงราชรถ และเป็นต้นเหตุของการพนันระหว่างนางวินตาและนางกัทรุในตำนานการเกิดของครุฑ แปด ต้นปาริชาติ เป็นต้นไม้ทิพย์สามารถอำนวยความสำเร็จให้แก่ผู้ขอพร เก้า กามเทนุ แปลว่าแม่โคอันพึงปรารถนารู้จักกันอีกนามหนึ่งว่าโคสุรพี ซึ่งต่อมาให้กำเนิดวัวอุสุภราชหรือนันทิเกศวรอันเป็นเทพพาหนะทรงของพระอิศวรโดยมีเทวดานามเวตาลเป็นพ่ออันแม่วัวกามเทนุนั้นเป็นโควิเศษสามารถเนรมิตสิ่งต่างๆตามที่เจ้าของปรารถนาได้ สิบ หริธนู หมายถึงธนูของพระหริเป็นธนูที่ยิงไปไม่มีวันพลาดเป้า เป็นอาวุธของพระนารายณ์ สิบเอ็ด สัง เป็นสังศักดิ์สิทธิ์ต่อมาตกเป็นของพระนารายณ์และพระกฤษณะใช้สำหรับเป่าบรรลือเสียงบังเกิดชัยชนะแก่ศัตรู สิบสอง ปวงเทพีอัปสรสวรรค์เหล่านางอัปสร สามสิบห้าล้านตน แต่ไม่มีใครยอมรับเอาไปครอบครอง จึงตกเป็นสมบัติส่วนกลาง มีหน้าที่คอยบำรุงบำเรอความสุขให้แก่เหล่าเทวดาและอสูรในเวลาต่อมา สิบสาม พระทันวันตริ แพทย์สวรรค์อวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์ทูลหม้อน้ำทิพย์อมฤตไว้บนหัว สิบสี่ หม้อน้ำอมฤต เป็นการผุดขึ้นมาพร้อมกันของทันวันตริ และหม้อน้ำอมฤตทูลหัว แล้วค่อยๆประคองวางหม้อน้ำอมฤตลงบนแท่นบัวทองคำอันวิจิตรสถิตอยู่ริมฝั่งเกษียรสมุทร เมื่อหม้อน้ำอมฤตได้รับการทูลออกมา พวกอสูรและเทวดาก็แย่งกัน แต่เทวดาสู้ไม่ได้ พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางอัปสร ชื่อโมหินี ไปล่อลวงอสูรให้หลงไหลในความงามของนาง พวกยักษ์กำลังแย่งชิงน้ำอมฤต เมื่อเห็นนางอัปสรที่งดงาม จึงพากันไล่จับนางอัปสร จนลืมว่าพวกตนกำลังแย่งน้ำอมฤต ในระหว่างที่พวกยักษ์ไล่จับนางอัปสร ทำให้บรรดาเทพเทวดาทั้งหลาย ได้ดื่มน้ำอมฤตกันทั่วทั่ว มีเพียงอสูรตนหนึ่ง ซึ่งมีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าอสูรตนอื่น นามว่าราหู ที่ไม่หลงกลได้แปลงกายเป็นเทวดามาดื่มด้วย แต่พระอาทิตย์กับพระจันทร์รู้เข้า จึงไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ขว้างจักรสุทัศน์ไปตัดอสูรราหูขาดกลางลำตัว แบ่งเป็นสองท่อน แต่ด้วยอำนาจของน้ำอมฤตที่ดื่มไปทำให้พระราหูไม่ตาย ท่อนล่างกลายเป็นงู ต่อมาเรียกกันว่าพระเกศ ส่วนท่อนบนคือพระราหูที่รู้จักกันในปัจจุบัน ที่เหลือเพียงแต่ท่อนบนจากหัวถึงลำตัวจนถึงทุกวันนี้ และพระราหูยังโกรธแค้นพระอาทิตย์กับพระจันทร์มาก หากเจอเมื่อใดเห็นจะต้องเข้าอมเล่นเพื่อบดบังรัศมี พิธีกวนเกษียรสมุทรนี้เป็นคำแนะนำอันแยบยลของพระนารายณ์ พิธีกวนเกษียรสมุทรทำเพื่อพระอินทร์และเหล่าบรรดาเทพเทวดาบนสวรรค์ทั้งหลายที่ต้องคำสาปจากฤาษีนามว่าฤาษีทุรวาส และด้วยน้ำอมฤตนี้เองทำให้เหล่าเทวดาเป็นอมตะ ไม่ต้องเสียดินแดนสวรรค์ให้กับเหล่าอสูร